สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ แผนเทรดประจำสัปดาห์ครับผมวันที่ ยี่สิบแปด เดือน สี่ ถึงวันที่ สอง เดือน ห้า ครับผมเริ่มจาก Euro USD ก่อนเช่นเคยนะครับ ในส่วนของตัว Euro USD ครับผมหากเรามองใน Time Frame Week ก่อนนะนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น Week เนี่ยนะครับก็ Week มี Reject แดงแรงๆแบบนี้ครับผมแต่ว่าเบื้องต้นครับ Time Frame นะครับ Week เนี่ยฝั่งเนี้ยยังคงเป็นขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้ว Day ล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ Day จากที่ขึ้นไปสวยๆครับผมปัจจุบันเนี่ย Day นะครับยังคงเหนือ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ อยู่นะครับ แล้วภาพปัจจุบันนะครับ ตามที่วางแผนไว้รอบก่อนก็คือเขาจะมาแถวนี้แถวนี้แหละที่เราวางแผนกันไว้เนาะตรงเนี้ยนะครับ ก็มาจริงๆนะครับ อยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงเนี่ยภาพเนี้ยจะเป็นภาพของการมองเด้งไอย่อ buy ย่อ buy ย่อ buy อย่างเดียวนะครับ ทีนี้ปัจจุบันนะครับพออ่ากราฟเป็นแบบนี้ครับผมก็จะเห็นครับผมว่าตรงเนี้ยมันมีแนวต้านแถวนี้อยู่นะครับใน time frame day นะครับ แล้วก็มีแนวรับที่ฝั่งเนี้ยสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นแถวนี้ เพราะฉะนั้นครับ mark หรือว่าจุดที่เขาไม่ควรหลุดเนี่ยมันจะเป็นนะครับ หนึ่งจุดหนึ่งสามหนึ่งสี่ห้า นะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดหนึ่งสองแปดห้าสาม แถวๆนี้ ถ้าเกิดว่าหลุดลงนี่เลยนะครับอ่าถ้าเกิดว่าหลุดลงนี่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่หลุดแบบนี้ใช่ไหมครับอ่าถ้าเกิดว่าไม่หลุดแบบเนี้ยเขาก็จะวิ่งป้องแป้งป้องแป้งอยู่แถวนี้นะครับ แน่นอนครับผมว่าเมื่อ time frame day เป็นแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเราซูมดู time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ยังไงก็ออก sideway ครับผม เพราะว่าจากที่เขาเคยขึ้นมาเนี่ยเขาออกข้าง เพราะฉะนั้นครับผม ถ้าเกิดว่าไม่หลุดสอง สองเส้นนี้ครับ อ่า ไม่หลุดสองโซนนี้นะครับ เดี๋ยวผมตีปืดไว้เลยครับผมเนี่ยผมเดี๋ยวผมตีบล็อกไว้เลยครับผมว่าโอเค ถ้าเราไม่หลุดตัวนี้กันครับผม อ่า ถ้ามันไม่หลุดตรงเนี้ย เราจะย่อ buy อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้ครับผมถ้าเกิดว่ากราฟเป็นแบบเนี้ย ก็จะเห็นครับ ตรงนี้เขาเป็น sideway ครับนะผม hide indicator ไว้ก่อนนะครับ พอเป็นแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็จะเห็นครับผมว่ากรอบราคาในรับแนวต้านของเขาเนี่ยมันจะเป็นกรอบประมาณนี้เลย ดังนั้นครับ จากภาพปัจจุบันที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ เราก็จะใช้วิธีการย่อ buy เป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากราฟไม่ได้หลุดลงไปด้านล่างนะครับ เราก็จะใช้วิธีการย่อ buy หรือว่าเด้ง sell ถ้าคุณผู้ชมจะ sell เนี่ยก็มา sell แถบนี้อ่ะถ้าจะ sell เนี่ยมา sell แถบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าจะ buy เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่เราอะย่อ buy บริเวณแถวๆนี้ นะครับ มันก็จะเป็นย่อ buy เด้ง sell เพราะอะไร เพราะว่ากราฟเนี่ยเป็น sideway เราจะใช้วิธีพุ่งจุ่มม้วนคืนแบบที่ผมแชร์ไปทุกวัน อ่า มันก็จะแบบไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ ก็คือแบบมันจะแบบเข้าช้าบ้างอะไรบ้าง เพราะว่ากราฟเนี่ยมันเป็น sideway นะครับ เราก็รอ buy แถวๆนี้แหละนะครับ แล้วก็รอ buy แถวๆนี้แล้วก็ stop loss สั้นๆ หรือนะครับคุณผู้ชมจะ เอส แอล ห้าร้อย ที พี สองร้อย ก็ได้นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมมองประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ยนะครับ เบื้องต้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อย นะครับ อ่ะผมตีต่ำๆเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ก่อน หรือว่าคุณผู้ชมจะ ที พี แบบ สองร้อย แบบนี้ก็ได้นะครับ สองร้อย จุดเนาะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับผม ย่อ buy เด้ง sell ของฝั่งนี้นะครับ ย่อ buy เด้ง sell ของฝั่งนี้นะครับ ย่อ buy เด้ง sell นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผน A ครับผู้ชมนะครับ กรณีที่เป็นแผน A แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นย่อ buy เด้ง sell ทีนี้ครับ ก็กาง อี เอ็ม เอ นะครับขึ้นมานะครับ ถ้ากรณีที่เขานะครับ สามารถทะลุขึ้นไปได้แบบนี้นะครับ สามารถทะลุขึ้นไปได้แบบนี้ ย่อกลับลงมาเนี่ย เราก็จะงัด buy กลับขึ้นไปครับผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเบรกได้เนาะนะครับ เราจะงัด buy นะนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับคุณผู้ชมที่นะครับที่ตรงนี้นะ เขาสามารถเบรกชุดนี้ลงไปได้ครับผม ถ้าเขาเบรกชุดนี้ลงไปได้นะครับ เราจะกลับไปเล่นหน้า sell เลยนะครับ กลับไปเล่นหน้า sell เลยนะ ตอนเนี้ยมันยังคงอยู่หน้า buy เพราะว่ากราฟเนี่ยมันออกข้าง sideway แบบนี้ ถ้าเบรกแบบนี้ได้เมื่อไหร่เราจะทำการนะครับเด้ง sell เด้ง sell เด้ง sell ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมภาพรวมใหญ่นะครับ ยังอยู่ฝั่งขึ้น แต่ว่าภาพรวมเล็กๆชุดนี้จะเป็น sideway ครับผม จะเป็นลักษณะของการย่อ buy ในกรอบแค่นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับแผนกว้างๆเนาะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยาก safe safe หน่อย ก็จะเป็นลักษณะของการเล่นประมาณนี้นะครับ stop loss ต่ำมารับ แล้วก็ ที พี ประมาณนี้ก็ได้นะครับสองร้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ก็ได้นะครับอ่ามันก็จะแบบ stop loss ไกลหน่อยนะครับ แต่ก็ปลอดภัยกรณีที่กราฟไม่ได้ลงแรงมากนะครับอ่ะไอเดียจะเป็นประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัว Euro USD สรุปก็คือแผน A คือการมองหน้า buy ส่วนแผน B เนี่ยก็คือรอให้มันเลือกว่ามันจะไปฝั่งไหนนั่นเองนะครับ ทองคำเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมรีแผนให้หมดเลยนะครับ ทองคำนะครับในภาพของ Time Frame Day นะครับ ก็ทำแนวต้านไว้ตรงนี้แล้วก็ทำแนวรับไว้แถวๆบริเวณนี้แหละนะครับ แล้วก็ชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งเนี่ยจะเป็น สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ชุดนู่นเลยอ่ะมีเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้คือชุดใหญ่ครับ อันนี้คือแนวรับแนวต้านชุดใหญ่เนาะนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะได้ประมาณนี้ครับผู้ชมนะครับ ซึ่ง เราจะ mark อันที่ใกล้สุดครับผมก็คือประมาณสักเนี่ย สอง อ่าสองสามสองเก้าสองนะครับ แล้วก็สามสี่สองเจ็ดอันนี้คือกรอบใหญ่ครับผม อันนี้คือกรอบใหญ่ของเราเนาะ กรอบใหญ่ของเราเนี่ยจะเป็นกรอบบนนะครับ แล้วก็กรอบล่างชุดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าลงไปอีกสองชั้นครับผมก็จะมีนะครับสามสองหนึ่งศูนย์ สามหนึ่งสามสี่นะครับสองเก้าแปดสองนะครับ ซึ่ง บล็อกสุดท้ายครับผมที่ ลงไปถึงได้เนาะ บล็อกสุดท้ายที่มีโอกาสลงไปถึงเนี่ย จะเป็นแถวนี้เลยนะครับ อ่าซึ่งผมไม่ได้มองถึงนี่นะครับ <laughs> ผมไม่ได้มองว่ามันจะถึงนี่นะ ต่อให้มันย่อเนี่ยมันก็จะติดแถวๆนี้แหละก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุดลงมาเนี่ยให้มองเป้านี้ แล้วก็ เป้านี้ อันนี้คือภาพใหญ่ของมันนะครับ ใน time frame day เลยนะ ทีนี้ครับ กรณีนะครับที่ จะเทรดใกล้กว่านั้นเนี่ย เราก็จะซูมดูครับผมว่าอ่ะ สี่ชั่วโมงเป็นยังไงบ้าง สรุปครับผู้ชมสี่ชั่วโมงเนี่ยวิ่งเป็นกรอบแบบนี้เลย นั่นหมายความว่า ตอนนี้ครับผมทองคำอยู่ในช่วงพักตัวนะครับ หรือว่า sideway นั่นเองครับผมตรงนี้ อ่า มันเป็นกรอบประมาณนี้นะครับ มันเป็นกรอบประมาณนี้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะการเทรดของช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะการย่อ buy เด้ง sell นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย กรณีที่กราฟเป็น sideway เนี่ย ผมจะไม่ใช้วิธีการย่อ buy เด้ง sell ผมจะเล่นหน้า buy หน้าเดียวนะครับ ก็คือผมจะเล่น buy only อ่ะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กราฟเป็น sideway ผมเล่น buy only เลย กันแบบว่ากันสับสนกันงง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะโดนสะบัดไปสะบัดมา แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นหน้าเดียวแบบเนี้ย มันจะเทรดง่ายกว่านั่นเองนะครับ เมื่อกราฟเป็นแบบนี้ครับผู้ชมนะครับ มันก็จะมี โซนนี้อีกหนึ่งโซนเนาะ โซนนี้ทั้งโซนเลยนะครับผม โซนนี้ทั้งโซนเลยที่ มีโอกาสนะครับ ย่อกลับลงมาแล้วให้เราเทรดได้นะครับ อาจจะเป็น mark ผม mark ให้เป็นโซนแบบนี้นะนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าหลุดก็คือลงมาโซนนี้เลยครับผมถ้าเกิดว่าหลุดก็ลงโซนนี้เลย นะครับ อ่า ประมาณนี้ อันนี้คือโซนใหญ่ของเขานะครับ ทีนี้ครับ เมื่อกราฟเป็น sideway แบบนี้นะครับ เราไป time frame นะครับหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มันก็จะได้กรอบแบบนี้ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Euro USD ครับคุณผู้ชมว่า โอเค กราฟเนี่ยเขาไหลออกข้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไหลออกข้างแบบเนี้ย ส่วนตัวผมอ่ะ ผมก็จะดัก buy ง่ายๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม นะครับ ดัก buy ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้กี่จุดเนี่ยนะครับ อ่าแปดแปด หกสองพันนะครับ ถ้าเกิดว่าแผนใหญ่ครับคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดว่าแผนใหญ่เนี่ย ก็จะ stop loss ประมาณสัก หนักอยู่คุณผู้ชม ประมาณ สามพัน จุดนะไกลประมาณนึงนะครับ มันก็จะไกลประมาณนึงนะ นะครับ ก็ ที พี พันหนึ่งพันหนึ่งก็ได้ประมาณประมาณพันหนึ่งครับผมอ่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้สึกว่า ที พี มันไกลแบบนี้ใช่ไหมเราดีไปแล้วก็หด ตัวนี้ลงมาก็ได้นะครับ จะเป็นลักษณะ pattern ประมาณนี้ นะครับก็จะเป็นลักษณะของการย่อ buy ส่วนใครจะเด้ง sell ใช่ไหมคุณผู้ชมนะครับเอาไปเด้ง sell ตรงนี้นะใครจะเด้ง sell เนี่ยมาเด้ง sell แถวๆนี้เลย ให้ไว้เป็นโซนเนาะนะครับก็คือเป็นโซนแถวๆสักเนี่ยถ้าตีกลมๆครับผู้ชมนะครับตีกลมๆเนี่ยจะเป็นสามสามห้าศูนย์นะครับอันนี้คือตีกลมๆนะเด้ง sell สามสามห้าศูนย์แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะประมาณเนี้ยนะครับก็จะเป็นสามสองแปดเก้านะครับมันก็จะเป็นลักษณะการแบบย่อ buy เด้ง sell ประมาณนี้นะครับอ่าเพราะว่ากราฟเนี่ยมันเป็น sideway มันจะใช้วิธีการพุ่งจุ่มม้วนคืนแบบเนี้ยมันก็มีโอกาสที่จะโดนแบบ stop loss อาจจะวิ่งไม่ถึง ที พี แล้วแบบย้อนเลยนะครับ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่านะครับอยาก in detail ลงไปกว่านั้นเนาะให้เปลี่ยนไปเป็น time frame ห้าทีก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีการพุ่งจุ่มม้วนคืนแบบที่ผมได้แชร์คุณผู้ชมไปทุกรอบนั่นแหละก็คือเป็น อี เอ็ม เอ แบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยแล้วก็ย่อจุ่มม้วนคืนแล้วก็งัด buy กลับขึ้นไปแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับผมเนี่ยเราสามารถใช้วิธีการนะครับ พุ่งจุ่มม้วนคืน ก็คือให้มันเหนือ อี เอ็ม เอ สองร้อยใช่ไหมเราให้พุ่งจุ่มลงมาแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันม้วนคืนกลับขึ้นไปแบบนี้แล้วก็หวดกลับขึ้นไป มันก็จะเป็นแผนสั้นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราตี mark ใหญ่ไว้นะครับผมว่า mark ใหญ่ของมันนะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้ง week เลยนะ อันนี้คือภาพทั้ง week เลยนะครับ ถ้าย่อกลับมาเนี่ยเราก็มารอเล่นแถวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในกรอบเนี้ยเราก็ใช้ time frame ห้าทีในการใช้วิธีการพุ่งพุ่งจุ่มม้วนขึ้นก็ได้ครับผมเทรดตาม อี เอ็ม เอ มันก็จะเป็นกรอบบนกรอบล่างแบบนี้ให้เรานะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวทองคำนะครับผม mark ปัจจุบันนะครับ mark ก็จะเป็น สามสองเก้าศูนย์ แล้วก็ สามสองไอ้สามสามห้าศูนย์ ครับผมด้านบนนะครับก็จะเป็นลักษณะของการย่อ buy เด้ง sell นั่นแหละ เพราะว่ากราฟมันอยู่ในช่วงพักตัวแต่ที่แน่คือแบบอ่ะถ้าซูมดูนะครับ มันก็จะมี demand นะครับเล็กๆอยู่แถวนี้เห็นไหม demand เนี่ย rally base นะครับ แล้วก็มีชุดล่างนะครับ สามสองแปดศูนย์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครจะรีด risk reward ใช่ไหมนะครับอาจจะต้องแบบรีดเข้าไปแบบนี้นะครับเพราะวิ่งแรงนะผู้ชมนะครับ วิ่งแรงนะทองคำอ่ะช่วงเนี้ยถ้าเกิดว่าอยาก stop loss สั้นกว่าเดิมเนี่ยอาจจะต้องแบบย่น time frame นะครับย่น time frame นิดนึงนะครับผมอ่าไอเดียจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแผนกว้างๆเนาะนะครับนี่คือแผนกว้างๆนะ ก็ประมาณนี้พันจุดนะครับตีมรวมพันจุดประมาณนี้นะแต่ก็ถ้าเกิดว่าเด้งขึ้นไปเราก็ sell ครับอันนี้คือภาพรวมของทั้ง week เลยนะครับ ปัจจุบันนะครับของวันจันทร์อังคารถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยก็จะเป็นย่อ buy เด้ง sell นะครับย่อ buy เด้ง sell ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแผนเทรดใน week นี้ครับผมสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังหาโบรกเกอร์ที่ Day Trade ดีๆ Scalping ดีๆ มี spread สวยๆนะครับเทรดชนข่าวได้ครับผมตอนนี้ทางช่องนะครับในซีรีส์เทรดอย่างเต่านะ ผมใช้โบรกเกอร์ IUX นะครับเรื่องรางวัลมีครบครันครับผมใบอนุญาตมีครบถ้วนแล้วก็คะแนนนะครับจาก Trust Finance เนี่ยเต็ม ห้า นะครับ ได้ สี่จุดเจ็ด เลยนะครับ เหตุผลที่ผมเลือกเพราะว่า หนึ่งครับผมทุกบัญชีต้องเป็น free swap นะครับ คือผมต้องการถือข้ามคืนบ้าง การฝากเงินเนี่ยขั้นต่ำเพียง สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ถอนเงินเนี่ยแค่ สาม ดอลลาร์เท่านั้นครับผม spread ต่ำมากเทรดชนข่าวได้ และที่สำคัญครับผม เวลาที่กราฟมีความผันผวนแบบนี้นะครับ การมี leverage สูงๆนะครับ มันจะทำให้เราแบบเปิดออเดอร์ได้เยอะๆนะครับ เรื่องของ spread ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ stop loss นะครับ หรือว่า ที พี ในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนนะครับ IUX เนี่ยเรียกว่ามีครบครันเลยนะครับ ยังไงก็ฝาก IUX ไว้ด้วยนะครับ